เอ ไอ มันจะดูครับว่าไอ้คลิปที่เราอัพไปเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร ช่องเรามันเกี่ยวกับอะไร คือเขาอยากจะรู้ว่าเขาจะเอาคลิปของเราอะไปให้ใครดูครับ มันดูจากอะไรครับ มันดูจากการมีส่วนร่วม มันดูจากผู้ติดตาม มันดูจากสิ่งที่เราเขียนเราพูดในช่องนั้น ถ้ามันระบุได้แล้วว่าช่องของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร มันก็จะเอาไปจัดไว้ในหมวดหมู่นั้นนะครับ สมมุติว่าเราเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับแฟชั่นเนาะ มันก็จะไปอยู่ในหมวดหมู่แฟชั่นเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะนำส่งตามความสนใจเนาะ คนที่ชอบแฟชั่นนะมันก็จะนำส่งไปให้คนชอบแฟชั่น ทีนี้เนี่ยมันก็จะวัดผลจากการที่คนที่ชอบแฟชั่นเปิดมาดูคลิปเราครับ เปิดมาดูคลิปเราปุ๊บชอบไม่ชอบยังไง เขาจะ test จากคนจำนวนหนึ่งที่ติดตามเรา เขาจะ test จากกลุ่มความสนใจที่น่าจะสนใจ test ด้วยการที่เอาคลิปนำส่งมา ถ้าคนดูไม่ชอบปัดทิ้ง คลิปของเราก็จะไม่ถูกนำส่งต่อ เราถึงได้เพลิดเพลินกับการเล่น TikTok เพราะว่าเราเลื่อนคลิปไป เราเจอแต่สิ่งที่เราชอบ เราก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มนานขึ้น เราเห็นโฆษณามากขึ้น แพลตฟอร์มมีการใช้งาน ดังนั้นเนี่ยคลิปห่วย คลิปไม่ดี คลิปที่พยายามที่ทำให้คนเนี่ยอยากจะหนี TikTok ออกไปเนี่ยก็จะไม่ถูกนำส่ง ก็จะถูกปิดกั้น คนที่ละเมิดนโยบาย คนที่ทำให้ TikTok มีความเสี่ยงต่อการโดนฟ้องผิดกฎหมาย ก็จะไม่ถูกนำส่ง ฟังอย่างนี้ make sense ไหมครับ แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้ถูกนำส่งได้ดีนะครับไวรัลเทรนด์กระแส บางทีภาพไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันมีการที่เป็นกระแส คนก็ต้องการสิ่งนั้นอยู่ เป็นภาพเป็นแคปมาจากข่าวมาเงี้ยมันเป็นกระแสอยู่ ไม่ได้ถูกนำส่งด้วยเพราะคนสนใจ จะสังเกตพวกดราม่าเห็นไหมครับไวรัลดีมาก เขาไม่ได้สนใจเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอะไรหรอกโซเชียลทุกอย่างอ่ะมันไม่รู้เรื่องหรอกจริยธรรมอะไรมันคืออะไร เอ ไอ มันไม่สนใจเนี่ยมันสนใจอย่างเดียว อย่าผิดกฎหมายก็พอ อย่าละเมิดนโยบายกฎก็พอ แล้วก็ส่งให้คนเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มได้นานที่สุด หลักการมันมีแค่นี้เองครับ